พี่น้อง
เอาไหม
อ้าว
ยังบ่ทันเปิดเทื่อตอนน่ะ
สบายดีพี่น้อง พ้อกันอยู่ครัวคือเก่า พ่อครัวประจำเถียงนานั่นแหละพี่น้องเอ้ย
<laughs> ลูกหลายคน ลูกดกบ่ลาวนะ
หลายคน บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน มือตามองๆ แม่งๆ เบิ่งกันอยู่ จำเป็นและเฮ็ดและ บ่เฮ็ดเจ้าของก็บ่ได้กินนำ
แม่น
เฮ็ดและ ปิ้งลิ้นหมูนี่ ที่คุณยายซื้อให้หั้นแหละ คุณยายซื้อลิ้นหมูให้ กับอันหลายๆ อย่างแหละ รวมมูลค่านี่ก็ 3,600 3,600 ว่าซั่น ก็ได้หลายอย่างอยู่ เครื่องปรุงในครัวเฮือนนี่แหละ นี่อยู่ในครัว เป็นปลาแดก เป็นปลาแดก เป็นน้ำปลา เข้าไปเอาจานหน่อยไว้
จานอยู่ไส
พี่ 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 พี่
<laughs> สิไปเอาจานอยู่ไสมื้อนี้
แต่ว่านะ
จานเล็กก็ได้ จานยางก็ได้ เอามาโลด
มื้ออื่นจั่งซื้อบักนาวมายำมัน
สบายดี
ยำวุ้นเส้น
ป้าลุง
กับหมูยอ
ยำวุ้นเส้น จะเฮ็ดน้ำยำเป็น ต้องใส่น้ำกระเทียมดอง
เออ เฮ็ดบ้านๆ เฮานี่แหละเนาะ
จะเบิ่งสูตรเอาได้
บ่มีใบเลื่อยเนาะ
เด็กข่อยกัด
ใบเลื่อยก็เอาซื้อเอาในตลาด
มันยังเคยแตกอีกทีแตก
สองสาว
มื้อนี้ ป้าลุง
มื้อนี้คุณยายซื้อให้ ได้อาหารแลง ปิ้งสู่กันกินพี่น้องเอ้ย ก้อยและแจ่ว
ยัง
เจ้าก้อยไหนจังแซ่บ
ยังมาในแม่น้ำ
นางมาแล้วบ่
เอาผักหอมมาให้หน่อย
นางน่ะ นางจบแล้วเนย 19 โมงสิฮอด 20 โมงแล้ว ป้า มื้อนี้คือกินข้าวเดิกแท้ จบแล้ว
ยังบ่นอนเฉย
จบแล้วเนย จบแล้ว
แสดงว่าเฮาถ่านอนตอน 20 โมงพุ้นแหละ 20 โมงปลายพุ้นแหละ
มันข้าวหนึ่งปุ๊กเอา
ก็นอนช่วงนะ เฮ้อ เจ้า
จบแล้วเนย ไผบอกหาพากันนับแต้มอยู่ นับเลขอยู่เฮ้ยเนาะ <laughs> มาสิหัว ลืมบ่ ลืมฮอดเบิ่งหนัง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ยังอันเฮียนเลขอยู่พี่น้องเอ้ย
นับปอกๆ แป๊กๆ นั่นน่ะ นับไปนับมาเลยลืม
ลืม ลืมก็ลืมคักแล้วปะเนี่ย มาถามหวย เฮากับป้าพอสิได้กินข้าวไปมื้อนี้นะ คือเดิกแท้เนาะ ไปสุกกินก่อน มาหาหน่อยก็ยังพันนอน อื้ออื้ออยู่ คนนี้นะ นี่ คนนี้นะ คือบ่นอนจักเทื่อเนาะ ปกตินะสิให้นอนช่วงค่ำนะ อีกน้อยหนึ่งพี่น้องก็สิ อย่าจกเข้าไปลูก อย่าจกเข้าไปหลาย หามเอ้ย มันสิอ้วก หาแม่บ่ อาจจะอาจีจ้ะ
เดี๋ยวเลาะเนี่ย พาเลาะเนี่ย
เฮ้ย
ยุงสิกัดเนาะ พาเลาะ พัดลม เออ
กาบ
กินนมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
กาบ
ช่วงนี้กำลังเร่งนม
กาบ กาบ
เร่งแต่นม
กาบ กาบ
ไคแต่น้ำนมแม่ยังบ่เบิด
กาบ
6 เดือนแล้วก็ยังกินได้ตลอด กินไปเรื่อยๆ หั้นแหละพี่น้องเอ้ย คอยเสริม หานมมาเสริมแหน่เด้อพี่น้องว่า น้องจะได้โตเร็วๆ เดี๋ยวขอร้องเพลงให้ฟัง
ตาก็จ้องแต่มอง จ้องแต่มอง อย่ามาหยอกน้องติ สิให้น้องนอน
ให้น้องนอนบ่ นอนจักหน้อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าหาจักหน้อยหนึ่งหลาย
ปล่อยให้นอนเดิกกว่านี้ เที่ยงคืนแล้ว
ยังเนย เปรียบเทียบกันเนาะ น้องเนยตะกี้กับปัจจุบันนี้ แตกต่างกันหลาย ใหญ่เป็นสาวแล้วบัดนี้ป้าลุง เบิ่งความเติบโตเห็นอยู่คู่มื้อ
มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
เด้อพี่น้อง ป้าลุงเบิ่งแหน่
ได้อาหาร ปิ้งลิ้นหมู แกงเห็ด นึ่งเห็ด ลาบปลา
แจ่วมะนาว
แจ่วมะนาว
เดี๋ยวอีกเนี้ยมาแล้วหนึ่งเห็ด
กิน กิน เริ่มเลย กินเลย กินเลย
ยังอันนี้
เอาเลย เอาเลย กินเลย
คาน คาน คานนี่เนาะ
มาด้วย
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงนำกันเด้อ สบายดี ลิ้นหมูมันฝอยเลยเด้อ
ครับ
แซ่บ แซ่บ ยังเลย
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ฝอย
เนื้อแข็งบนนี้เลย
ข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย มาหลับปลาบ่
ไปหรอก
เห็ดขกมันเป็นอะไรเนาะเบิ่ง
ทำคนเห็นรถเรียนเลย
ทำไมเห็นผู้เดียวทำไมเห็นผู้เดียวในคลิปอ่ะ คมอยู่
ขม
พอดีมากบ่ แซ่บอยู่
ครับ
มา
กินได้เลยกินได้เบิด ห้ามไปกินน้ำ
อย่าอาบเยอะ
กินน้ำปลาหมา
ให้เราหมักแก้วมา
อืม อื่นยังหมุนไปเลยนะ หนักเลย อืม จับมันแห้งไงแก่
โอ้ยไม่จำอันนี้
แก้วนะไม่ได้กี่ทีหรอกแก้ว แต่ไม่แห้งแล้ว มันจังเวิร์ด แล้วมันเรือ
เขาเลยเสียหาย
ต้นไม่บอก
จะแข็งแรง ไปสอบน้ำใหม่มึงสอบเฮ็ดเอาเฮ็ดเอาเอ้ยเจียว
จะแห้งบ่
เขาก็ได้เกิดเห็นก้อนนั้น
กินมา มา มาค่ะ
หืม เป็นยัง
เผ็ด
โอ้
ถามแล้ว
ใช่ปะเนี่ย
จะกินอยู่ จะกินแบบเผ็ดด้วยจ้ะ
เงินเงินบ่เผ็ดดอกใครว่าไอ้ ให้เฮ็ดเอา เดี๋ยวไปย้อนคลิปอันให้ป้าลุงเบิ่งเลยน้องเนยใส่ชุดแดงๆกับโบงเหียนๆนะว่า
ผมสั่นๆ
โบงสันๆเว้ากับบ่ชัดก็
บ่มีผู้เก่าให้เบิ่ง
เว้ากับบ่ทันชัดปานใดช่วงนั้นมาอยู่นะ
สวัสดีลุงเถอะนะ
สวัสดีลุง สวัสดีลุง ไปหางไปไปไปลุงไปไปไปลุง กอกกอกเลย
ถ้ามันเกี่ยวหญ้าได้ซื้อได้ของกินของอาจารย์ของเก่งของเนย
อันก็ได้ว่าก็ไปหายังหรอก ไปหาเห็นอย่างเดียวอันน้องเลยบนแม่เลยอันบอกว่าให้แม่กินน้ำแม่
ได้จ้ะ
นี่เลย
สวัสดีปะลุงน้องแม่สวัสดีปะลุงแบบแหลมเลย
ไปลุงก่อนแรก
สวัสดีป้าลุง สวัสดีป้าลุง
สวัส
สวัสดีป้าลุง
สวัสดีป้าลุง
เหนื่อยนะ
สวัสดีป้าลุง
เธอเว้าไวๆ แล้วตะกี้เธอเว้าช้าบ่เป็น
ใหญ่มาก
สวัสดีป้าลุง สวัสดีลุง
เฮ้ยลุง จะไม่นั่นถ่ายคลิปนะ เป็นยังออกไป
ติดอ่าง
ไป ไป
สะ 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 อยู่นั่นแหละ ติดโอ่ง
โอ่ง โอ่ง โอ่งว่ะ
เอาเบิดบ่
ไปกินนม ไปกินนมมา เออ บ่ห้ามหิวนะแม่ว่า บ่ห้าม บ่ยอมอยากกินอุ้มนะ นมเนาะ กินนมนอน
นอน นมนอนหลับ
นมนอน นี่ นี่
นอนเดิกอยู่
กินเลย
แสดงว่าทีมเฮาเนี่ย ทีมเฮาเนี่ยกินข้าวหลายขึ้น ตะกี้เฮามามีแต่เหลือ มาบัดนี้เนี่ยบ่อยากเหลือแล้ว เริ่มสิได้เพิ่ม
เริ่มงานมาแล้ว
ทีมเฮาใหญ่ขึ้น
จักหน่อยคนนี้ใหญ่ขึ้นอีก
เจ้าให้กินนมบ่มีน้ำได้ เจ้าบ่ให้กินนมบ่หายโอ๊ย
บ่กินได้นี่นะ ถ้าเป่ากินเอาได้ เออ พูด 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 เออ พูด พูด เออ เอ้ย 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 มากิน กินมาหามได้เด้อ บ่เฮ็ดอันนี้มันเบิด มันอันนั้น มันเหี่ยเบิด บ่ได้กิน
กินบ่หลายมันข้าวสิเบิดอะ เนี่ยเอา
หาละเอาน้ำแข็ง
ที่รักไม่อยากกินเลย
แล้วมันนี่แหละมันบ่
โอ้ย เห็นว่าอารมณ์ก้อนเดียวนึงก็บ่ได้
ไม่ได้
เออ ได้ เออ
อันจะเป่าอ่ะ ปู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 
ไปเบิ่งเรื่องอะ ไปอมคมเขาเหี่ยวหาเหี่ยว
เปลี่ยนซิมอีกแล้วได้บ่
มื้อนี้พฤหัสหรือวันพุธ วันศุกร์ อ๋อ วันศุกร์ วันอังคาร